เออสวัสดีครับ ผม ผมพายนะครับ วันนี้กลับเข้ามาสู่รายการ Crackhead on Bit รายการชิบหายที่ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบกี่เดือนก็ไม่รู้นะครับ อ่า วันนี้เราจะมา รีวิว นะหนึ่งในรถที่ตอนนี้หลายคน อาจจะเลือกกันอยู่นะครับ แบบรถแบบ นะไอ้สามคันนี้นะ Centurion ห้าทับหนึ่ง กับ Action X แล้วก็ Progetto สี่หก นะครับ ว่าสามคันนี้ ซื้อคันไหนดี นะ แป๊บนึงนะ เปิดไมค์ก่อน <laughs> โอเค ครับ โอเค สามคันนี้เราซื้อคันไหนดี อ่า วันนี้ เรามีคำตอบ ก็ผมมีทุกคันแล้ว โอเคนะ นี่มีทุกคันแล้ว เราจะ พูดมาเรื่องสเปคกันก่อนนะ รถคันสามคันนี้นั้น สเปคนั้น สเปคนั้นก็ ก็ดีหมดนะครับ แล้วแต่ว่า เล่นสายไหนนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มที่ Centurion Mark ห้าทับหนึ่ง กันก่อนนะครับ เป็นรถถังกลาง สัญชาติอังกฤษแต่ไปอยู่ออสเตรเลียนะครับ น่า สีสันเอิมก็สวยแหละ โอเค เรามาปืนกัน ปืนนั้นค่อนข้างที่จะดีเลย เป็นปืน คิว คิว เอฟ ยี่สิบ ปอนด์กัน Type B Barrel นะครับ ก็ ยี่สิบ ปอนด์ ใครนึกภาพไม่ออกก็มันคือปืน เก้าสิบ เซนนั่นแหละ นะ โอเค สเปคปืนนั้น เวลาบรรจุ ทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะ สี่จุดเก้าห้า วิ ต่อนาที สองพันสามร้อยสี่ การกระจายที่ ร้อย เมตร ปรับแล้วมีอาหาร ศูนย์จุดสองเจ็ดหนึ่ง เอ้ย เจ็ดสอง การเล็ง สามจุดสอง วิ นะ การเจาะเกราะโดยเฉลี่ยลูกธรรมดา สองร้อยยี่สิบหก ลูกทอง สองร้อยห้าสิบแปด ระเบิด สี่สิบสอง ดาเมจ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ มุมเงย มุมกด หรือมุมขึ้นลง สิบแปด กับ สิบ การซ่อนตัวเมื่อยิง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มันคงไม่มีใครเอาไปแคมป์ ป้อมปืนนั้นมีความหนาข้างหน้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ นะ ซึ่งยิงยากมาก แต่ความจริงมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก มันมีเอ่อสิวตรงนี้นะครับ มันก็ยิงได้ครับ ถ้าคนยิงเป็น นะครับ ด้านข้าง เก้าสิบ ด้านหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โลจิกดีจัด ขึ้นลง นะ บอกไปแล้วนะฮะ นะ การมองเห็น สองร้อยเก้าสิบแปดจุดสาม อันนี้คืออาหารเต็มนะ ปรับทุกอย่างเต็มหมด เครื่องยนต์เป็นพันแรงม้าเลย ความเร็วพูดได้เลยว่าเร็วมาก อ่า พันสี่สิบห้าแรงม้า ปรับเครื่องยนต์ปรับทุกอย่างแล้ว อ่ะ ปรับเลยนะ ปรับให้ดูตัวหน้าเลยสัส <laughs> นะ เร็วสูงสุด สี่ห้า อ่า ถอยหลัง ยี่สิบ เฉลี่ย สามสิบเจ็ด แรงม้าต่อตัน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ หมุนตัวถัง ห้าสิบหกจุดสี่สอง องศาต่อวิ ตีนตะขาบหรือช่วงล่างนะ มันก็ไม่ได้ดีนะ โอเค แต่คันนี้นั้นเป็นรถถังกลางนะ เล่นกับรถถังกลาง คันต่อไป Action X นะครับ คันนี้นั้นจะเป็นรถถังหนัก มันคือคันเมื่อกี้แหละ แต่เป็นรถถังหนัก นะ ปืนเดียวกันเลย แต่โหลดเร็วกว่านะ ดี พี เอ็ม เยอะกว่า เล็งเร็วกว่า ทุกอย่างดีกว่าหมดนะครับ แต่มันคือรถถังหนัก ป้อมปืนนั้น โอ้โห หนามาก แถมมีเกราะกันลูก เอช อี ให้ด้วย คันนี้สภาพไม่ออกมันคือ ซุปเปอร์คอน เครื่องยนต์คันนี้นั้นเป็นเครื่องยนต์ของ ที เอ็กซ์ กันเลยทีเดียว เป็นเครื่องยนต์ของรถถังหนักอังกฤษของเกือบทุกคันที่มีอะ Rolls-Royce Griffon A มันก็มี Griffon A Griffon B C เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด นะ ความเร็วสุดๆ สามสิบหก เฉลี่ย สามสิบสอง อืม ตีขาบก็ถังประมาณรถถังหนัก คันสุดท้ายครับ จะมาดู Progetto สี่หก กันฮะ คันนี้เป็นรถอีกคันนึงที่ โอ พี ปืน Autoloader Cannonada เก้าสิบทับห้าสิบ ที หนึ่งหนึ่งเก้า อี หนึ่ง นะครับ เป็นน้ำหนัก เป็นการเล็งเร็ว สามจุดสาม กระจายที่ ร้อยเมตร ศูนย์จุดสองแปดเก้า ความเสียหายต่อนาทีนั้น สองพันแปดร้อย อาจจะดูน้อยกว่าคันที่แล้วแต่มันยิงมันกว่านะครับ อันนี้คือประสบการณ์จริง reload ตัวนั้น สองจุดห้าศูนย์ กระสุนนัดแรกโหลด หกจุดสี่สอง มีนม มีอะไรแล้ว มีแบบอาหาร มีแบบทุกอย่างนะ กระสุนสอง ห้าจุดศูนย์สี่ กระสุนสาม ห้าจุดศูนย์สี่ กระสุนในซอง สามนัด เจาะเกราะโดยเฉลี่ย สองร้อยแปดสิบเก้า เจาะเกราะผสมแข็ง ลูกทอง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงระเบิด แรงสูง ลูก เอช อี ห้าสิบ damage สองร้อยสี่สิบ ร้อยเก้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ มุมเงย เยอะมาก ยี่สิบ มุมกด เก้า ก็ไม่ได้แย่ กล้องปืนคันนี้จะไม่ค่อยหนานะ มันจะไม่สามารถแบบอยู่เนินได้นานนะ ขยับไปมาด้วยนะครับ เครื่องยนต์ความเร็วนั้นดีมากเพราะรถมันบาง ตีครับ เฉยๆ ทุกอย่างเป็นสเปคแบบในการ balance อาจจะดูจืดๆ แต่ความจริงนั้นก็เล่นดี อ่ะ กูลืมซีเพราะว่ามันก็มันโอเคครับ คันแรกที่เราจะเล่นก็คือ Centurion Mark ห้าทับหนึ่งนะครับ โอเค อุปกรณ์ เน้น เน้นนี่เลย แบบนี้ นี่ กระสุนใส่ประมาณแบบนี้ก็ได้ แล้วปืนเจาะเยอะอยู่นะ ยุทธภัณฑ์ใส่แบบนี้ อะไร let's go นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเทียบแปะเท่าไหร่นะ โอ้ที่หายไปนานก็สอบเข้ามสี่น่าจะยังไม่ตายนะ ยังอยู่
ไปกันเลย
โอเคเก่านะครับ ใช่แล้วความพอดี
ตีนตะขาบรถถังเสียหาย ยิงได้เยี่ยมมาก ข้าศึกถูกยิง
ชัดอีกว่ะ มันเล็งกู นะมันเล็งกู ไอ้เหี้ยนี่มันเล็งกู
ยิงเข้าจัง
นะ เล็งกูค่ะ
กระสุนเด้งออก ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย โดน เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว รางบรรจุกระสุนถูกยิง ยังดีที่มันไม่ระเบิด เสร็จกันรีบหนีเร็ว
นะ ภาพแคมป์ๆมันก็จะแบบนี้ โอเคเราข้ามไปคันต่อไปกันเลยนะคือขี้เกียจมา ดูนะ ก็มันก็เป็นรถถังที่เล่นดีนะถ้าเจอทีมใช้ได้ นะแต่มันก็ไม่ถือว่าแบกได้หรอก คันต่อไปคันต่อคันนี้อยู่ในระดับที่ เรียกว่าขี้โกงกันเลยทีเดียว Action X ด้วยความมันคือมันคือ Action X อะ มันคือรถที่แบบ perfect ทุกอย่าง นะปุ่มกดดีมาก เกาะหนามาก ทำมุมก็ได้ปืนโหลดเร็วจี้จี้นานๆ ตาย
เดินหน้า
โอเค เราจะเป็น เล่นดีนะ นานๆเมาอะไร เดี๋ยววันนี้จะทำการลงคลิปให้มัน อัปโหลดคลิปให้มันแบบต่อเนื่องนะ ไม่รู้จะได้กลับมา จริงๆก็ comeback สองเท่า นะ ก็ไม่เชิงว่าฉันว่างแต่ฉันก็ไม่เชิงว่าฉันไม่มีเวลา แต่ฉันก็ไม่เชิงว่าฉันว่าง อ๋อมันก็ยิงแม่นเกิน
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
หลอนเว้ย
เข้าเป้าแล้ว เรายิงเข้าเต็มเต็ม ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก เข้าเป้าแล้ว ข้าศึกถูกยิง ถังน้ำมันถูกยิงเราเสียเชื้อเพลิงไปกว่าครึ่ง เราแค่สะกิดมันเอง ยิงได้เยี่ยมมาก ข้าศึกถูกยิง รถถังข้าศึกถูกทำลาย ข้าศึกถูกยิง เรายิงเขาเต็มเต็ม
เออ ไม่กล้าไปหรอก
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้ เข้าเป้าแล้ว โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน ข้าศึกถูกยิง กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก โดนเข้าแล้ว
นะอ่า Action X มันครบเครื่องกว่านะความคิดผมนะเราก็เล่นไปเต็มที่เลยเห็นไหม <laughs> มึงชื่อชื่อ ดับเบิลยู ที อัพ อี ร้อยเว้ยแต่มึงมาเล่นสาย เจ จี Panther เอาเถอะมึงน่าจะเป็นรีโลอะรีโลโง่โง่โง่จริงโอเคครับคันต่อโดยรวมแล้วคันนี้นั้นก็ปืนดีดีทุกอย่างนะอย่างที่เห็นผมเล่นนะมันมันคือรถครบเครื่องอะเล่นเล่นไปเถอะนะเล่นง่ายๆด้วยมันไม่ยากนะต่อไปโปเกโต้สี่หกนะครับไปกันเลยนะครับคันนี้นั้นเป็น autoloader นะครับอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับโอเคไปโดยรวมแล้วคันนี้ก็ครบเครื่องแค่ต้องเล่น safe ตัวเองแต่ก็พูดเองว่ามันเก่งเลยแต่ผมแต่ผมผมยอมรับเลยผมกากมากเล่นแบบกระจอกไม่นะโชคดีเฉยโอเคนะครับ
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
โอเคเรามาอยู่ในห้องอูไม่นะเราอยู่ในห้อง ที เก้าแต่ ที เก้านะนะรถคันนี้นั้นผมแนะนำนะครับพกลูกดองเถอะคันนี้ลูกซองเจาะเจาะเกตโอเคเราจะทีสิบเก้านะนะเออไม่โก้
ข้าศึกถูกยิง
ถอยจับเลย
เราตอกฝาโลงมันแน่
ไม่ได้ต่อเหี้ยอะไรเลย
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
โอเค เล่นเหี้ยมาก มันหลอนมากเลย
ข้าศึกถูกยิง
อ๋อ
ยิงเข้าตึกทัง เข้าเป้าแล้ว
โอ้โห โอ้กี่คันเนี่ย
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
เครื่องค้างเลย อ้าวอะไรวะ อ้าว ใครวะ โอเคกลับมา ตัวเฮียอะไรไม่รู้เข้ามาซ้อน อ่ะชนะเฉยยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็มัน เฉยๆนะ มันก็โอพีนี่ขนาดเล่น โง่ๆเออเออเซอร์เซอร์มันยัง ยิงยิงยิงการันตีถ้าคุณไม่ใช่ผู้เล่นโง่ๆคุณยิงยังไงคุณก็ได้ damage อยู่ดี นะ เอาล่ะ ถ้า ให้ผมเลือกส่วนตัวผมเลยนะ ผมเป็นผู้เล่นแบบ ไอไม่มีรถเหี้ยอะไรเลย อ่ะไอไม่มีรถเหี้ยอะไรเลย นะ แล้วถ้าถามว่าอยากได้คันไหนนะผมจะบอกเลยว่าผมอยากได้เอ่อ Action X นะรถมันครบกว่านะครับ ก็ ก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกครับจะใช้คันนี้หรือ Action X หรือจะเอา Progetto ก็ได้นะมันแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าท่านผู้ชมจะเอาเวลาที่ท่านผู้ชมอดหลับอดนอนไปดู live stream แล้วมาเลือกใช้คันไหนเลือกคันไหน นะครับ ส่วนผมใช้ Action X สำหรับวันนี้บาย